สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี และภาคีเครือข่าย ร่วมจัดงาน CCA Run for Life Mini Marathon and Concert ครั้งที่ 1 ภายใต้ มหกรรมรณรงค์กำจัดพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี วาระจังหวัด Khon Kaen ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ Fluke Free Thailand โดยมีดร.สมศักดิ์จังตระกุล ผู้ว่าราชการจังหวัด Khon Kaen ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีรองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัย Khon Kaen กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายอิทธิพลสูงแข็ง ผู้ตรวจราชการเขตสุขภาพที่ 7 กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์สมชายโชติปิยวัฒน์เวลา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด Khon Kaen ศาสตราจารย์ดร.กนกวงศ์ตระงาน ที่ปรึกษาโครงการแคสแคป รองศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ จิระวุฒิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ท่านสุรพลเพชรวรา กรรมการสภามหาวิทยาลัย Khon Kaen ศาสตราจารย์ดร.พวงรัตน์ยงวณิช ประธานมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี คุณอารยาผู้พาณิชย์ รองผู้จัดการใหญ่ผู้บริหารสูงสุดกิจกรรมเพื่อสังคมและสื่อสารภายในองค์กร ธนาคารไทยพาณิชย์ และคุณไม้พิรมพรเข้าร่วมงาน ในการนี้นักวิ่งทั้งระยะมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร และซุปเปอร์ฟันรัน 6.5 กิโลเมตร ร่วมวิ่งกว่า 1,600 คน ณ บริเวณบึงสีฐานมหาวิทยาลัย Khon Kaen เมื่อวันที่ 6 มกราคม 2562 ที่ผ่านมา มหกรรมรณรงค์ให้ความรู้เพื่อการป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ และกิจกรรม CCA Run for Life มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นความตระหนักรู้ของประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของปัญหา ตลอดจนการรู้จักป้องกันตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม ให้ปลอดภัยจากโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี นอกจากนี้การจัดกิจกรรม CCA Run for Life เดินวิ่งการกุศล ยังเป็นการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยผ่าตัดมะเร็งท่อน้ำดีอีกด้วย ดร.สมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัด Khon Kaen กล่าวว่า ในนามของจังหวัด Khon Kaen รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ในการให้การสนับสนุนมหกรรมรณรงค์ให้ความรู้เพื่อป้องกันโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ และ CCA Run for Life อย่างเต็มที่ และจะผลักดันให้การแก้ไขปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี เป็นวาระจังหวัด Khon Kaen โดยให้เป็นยุทธศาสตร์ในการกำจัดปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดีของจังหวัด Khon Kaen สามารถเป็นต้นแบบให้แก่จังหวัดอื่นๆต่อไปในวงกว้าง เพื่อให้สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ทศวรรษกำจัดปัญหาพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี ปี 2559 ถึง 2568 ของประเทศไทย รองศาสตราจารย์ดร.กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่า การกินปลาดิบของคนอีสานไม่ใช่เพราะรสนิยมแต่เป็นวัฒนธรรม ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยากมาก ฝังรากลงลึก เพราะฉะนั้นการทำให้พยาธิใบไม้ในตับหายไป จะต้องเปลี่ยนตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆ เริ่มจากการศึกษา นอกจากนั้นยังต้องจัดกิจกรรม เพื่อให้สร้างความตื่นตัวอย่างต่อเนื่องซึ่งกิจกรรมในวันนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่สถาบันวิจัยมะเร็งท่อน้ำดี มูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดี และภาคีเครือข่ายจัดขึ้น เพื่อให้ประชาชนเกิดความตระหนักและตอกย้ำเป้าหมายให้จังหวัดขอนแก่น ปลอดพยาธิใบไม้ในตับอย่างจริงจัง ตลอดระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยขอนแก่นไม่ได้อยู่นิ่งเฉย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณรงค์ขันตีแก้ว ก็ได้พัฒนานวัตกรรมต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการคัดกรองผู้ป่วยที่เป็นพยาธิใบไม้ในตับและมะเร็งท่อน้ำดี โดยใช้กระบวนการอัลตราซาวด์ตลอดจนพัฒนานวัตกรรมในการตรวจคัดกรองพยาธิใบไม้ในตับ ด้วยการตรวจปัสสาวะเป็นแห่งแรกของโลก ซึ่งขณะนี้ได้ทำเป็นต้นแบบเรียบร้อยแล้ว และได้ผลิตอีกแสนกว่าชุด กระจายไปยังหน่วยงานทางสาธารณสุข นอกจากการดูแลทางด้านสาธารณสุข เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการรณรงค์ให้ความรู้อย่างต่อเนื่อง อย่างกิจกรรมในวันนี้จะสร้างค่านิยมไม่กินปลาดิบปลาส้ม ปลาร้าสุกๆดิบๆเราสามารถกินแบบสุกได้อร่อยด้วย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าว ทั้งนี้กิจกรรมการวิ่งแบ่งเป็นระยะมินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตร และซูเปอร์ฟันรัน 6.5 กิโลเมตร โดยมีนักวิ่งจากทั่วสารทิศเข้าร่วมวิ่งกว่า 1,600 คน นอกจากนี้ภายในบริเวณงานยังมีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ในการต้านโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี จากโครงการวิจัยต่างๆ ภายใต้โครงการวิจัยท้าทายไทย ประเทศไทยไร้พยาธิใบไม้ตับ มาจัดนิทรรศการให้ความรู้แก่ผู้มาร่วมงาน จากนั้นในช่วงเย็นได้มีกิจกรรมเสวนา โรคมะเร็งท่อน้ำดีป้องกันได้และรักษาให้หายได้ และการแสดงของบรมครูศิลปินวัฒนธรรมอีสาน คุณแม่ราตรีศรีวิไล ราชินีหมอลำซิ่ง และการร้องเพลงขับกล่อมจากนักร้องลูกทุ่งขวัญใจมหาชน คุณไม้พิรมพร และการแสดงคอนเสิร์ตวงไม้ปิดท้ายด้วยกิจกรรมการประชุมระดมความคิด เหลียวหลังแลหน้าการแก้ปัญหาโรคพยาธิใบไม้ตับและมะเร็งท่อน้ำดี